โย่
โย ครับ
ลายไม้สวยนะตัวนั้นน่ะ
เพราะว่ามันคือเบส Century Gen สองครับนี่
Gen สอง ให้สเปคมา
ใช่
แน่นอนมากๆนะครับ แล้วก็
อืม
คือนั่งมองลายไม้ตัวนี้นานละ ไม่ว่าจะเป็นตรงหัวมันใช่ไหมเมเปิล
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ตรงคอที่เป็น Laural Wood อ่ะมันมันมีความแบบมันมีความเป็นคลื่นเงี้ยแต่ก็จริงๆมันก็นานๆจะมีลายไม้แบบนี้เนาะไม่ได้จะบอกว่ามีทุกตัวนะครับก็จริงๆ Century เขาจะให้ล็อตไม้ที่มันเป็นแบบคุณภาพมาให้นะครับ
อืม อืม โอเคตัวนี้ก็จะเป็นสีที่เหมือนกันกับตัวกีตาร์ Gen สองเลย Century Gen สอง
ใช่สีเดียวกันเป๊ะ
เป๊ะ
เป๊ะ
เป๊ะไม่ว่าจะเป็นไม้ด้วยแบบสีไม้อะไรเงี้ย
สเปคอะไรก็เหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ว่านี่จะเป็นแบบ P Bass นะครับ
เรามาแบบว่าพังๆนะวันนี้
อืมวันนี้เรามาแบบเราอยากเท่อะเหมือน Gen สองอะ
ใช่ อยากเท่บ้างนะครับแต่ไม่รู้เท่หรือเปล่าตอนนี้
ใช่
<laughs> คือมั่นใจไว้ก่อน
ใช่ ใช่
เรามั่นใจไว้ก่อนนะครับ
หาแว่นอะไรมาใส่ก็ไม่รู้นะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ตี้ลองเสียงให้ดูแล้วกันว่าเสียงมันเป็นประมาณไหนเนาะ
มา ด้วยความที่มัน P Bass รู้สึกคอมันจะใหญ่กว่า Jazz Bass นิดนึงนะครับ
อ่าใช่ นี่ นี่
อ่าเรียกว่ามันมันไม่ได้เป็นเบสที่ พุ่งๆนะด้วยความที่มันเป็น P Bass เนาะมันก็เสียงก็จะไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่แต่ว่าเอกลักษณ์ของ
ใช่
P Bass ก็คือมันจะเป็นมิตรต่อทุกคนนั่นเองหมายความว่าเจ้า
อืม
P Bass อ่ะมันมีความหนาความอิ่มอะไรพวกนี้ครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบบูบูแบบย่านแหลมย่านแหลมไม่เยอะย่านกลางไม่เยอะอะไรเงี้ยมันก็เหมาะกับการเล่นแบรนด์มากๆไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีที่มีเครื่องเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องการเสียงเบสที่แบบไปทับกับย่านเครื่องดนตรีไหน
อืม นะ ใช่ ครับ อืม อืม
P Bass ก็จะเหมาะมากแต่จริงๆมันก็บูได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ อย่างเช่นถ้าเปรียบเทียบก็ต่างกับ Jazz Bass โดยสิ้นเชิงเลยไหม
ถ้าพูดถึงเรื่องเสียงอะวัดกันตรงๆก็น่าจะโดยสิ้นเชิงเลยครับ
ครับสำหรับคนที่เล่น P Bass ก็น่าจะพอเข้าใจพอ get นะครับแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่เพิ่งมาดูเนี่ยรูปทรงแล้วก็ไม้หลายๆอย่างนะครับก็ส่งผลกับเสียงของตัวเบสด้วยเช่นเดียวกันปิกอัพด้วยเหมือนกันปิกอัพเดี๋ยวให้พี่ตี้ลองอธิบายด้วยดีกว่าว่าทำไมเสียง
อืม
P Bass เนี่ยถึงเป็นแบบนี้สเปคมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็พูดถึง Character P Bass ไปแล้วนะครับก็ด้วยสเปคนะครับ
ใช่
ก็มาคล้ายเดิมครับที่ body เป็น basswood ครับแล้วก็ปิกอัพเป็นแบบเซรามิก
ครับ
pickguard ก็เป็น สาม ชั้น แล้วก็เป็นดำขาวดำเนาะแล้วก็มาหนึ่ง
ครับ
volume หนึ่งโทนก็ control ที่ปิกอัพตัวนี้นั่นเองที่อยู่ตรงกลางตัวเดียว แล้วก็ตัวนี้
อืม
scale length ก็ สามสิบสี่ นิ้วมาตรฐาน แล้วก็มาพร้อมกับคอเมเปิลคอเมเปิลนี่นิยมชมชอบมาก ๆ นะครับ แล้วก็ปะหน้าด้วย
ใช่แล้ว
Laural Wood นะครับ มันจะ character คล้ายกับ Rosewood นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น
อืม
Laural Wood ที่สวยสวยงามมาก ๆ เลยตัวนี้ซีรีส์เนี้ยตัวยิ่งตัวนี้ยิ่งสวยเลย
อืม
ที่เห็น
ใช่ครับ
นั่งมองอยู่อะไรเงี้ย
คือเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับลายมันมีความเป็นเป็นคลื่นๆนะพี่
เป็นคลื่นๆเท่มาก
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นอ่า
ลายคือลายสวยลายสวย
ใช่สวยนะครับ
ในราคาเท่านี้สำหรับพี่นะ พี่มองว่า Century Gen สอง เนี่ย มันดูมันดูดีในราคาเท่านี้แบบรู้สึกว่าใครที่ได้ไปคือคุ้มค่ามาก
อืม
ๆ เล่นได้จริงสเปคดีนะครับ แล้วก็
อืม
สายที่ให้มาคือแบบมาตรฐาน อ่ามันมีความแบบอิ่มๆอ่ะชอบ ถ้าเราได้ฟังจริงอันนี้เราเราอยู่พื้นที่ข้างนอกเนาะถ้าเราแบบได้ยินเสียง
อืม
attack มันจริงๆอะรู้สึกว่าตัวเนี้ยอัดเพลงได้เลยนะครับสบายมากเล่นสดได้เลยสบายมากแน่นอน
ใช่ ใช่แล้ว
และสีเท่ด้วย
อืม
ชอบสีนี้ Navy Dark Blue นี้ Burgundy Pink แล้วก็อีกสีหนึ่งเนี่ยเป็น
ใช่
Green Forest นะครับ
แล้วก็สำหรับคนที่ชอบ picking อ่ะจริงๆเบสใช้ pick ด้วยนะครับสำหรับมือใหม่นะมือใหม่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆเบสใช้ pick ได้แล้วก็สำหรับสาย picking ก็แนะนำเป็น P Bass
ใช่ มันจะมีความความต่องต่องอะเดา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 
<laughs>
P Bass มันเหมาะมากกับการใช้ pick กับ
ใช่ อืมนี
จะมานี้ถ้าถ้าใช้ pick มันก็จะชัดกว่านี้นั่นเองนะครับ
่ ใช่ ชัดกว่านี้ใช่
มันมีความเม็ดขึ้นแล้วมันมีความรู้สึกแบบมันจะได้
อ่าใช่
dynamic มากขึ้นนะครับ แล้วมันจะเหมาะกับมากับโทน
ใช่
P Bass นั่นเองนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าไปอยู่กับ Jazz Bass มันจะมีความแหลมเกินไปอะเนาะ
อืมจะพุ่งเลย
จริงมันมันแหลมแล้วแล้วมันจะพุ่งเข้าไปอีกแล้วมันจะไปรบกวนแบบเสียงกีตาร์อะไรเงี้ยใช่
<laughs> ใช่มัน มันจะแบบมันเกินไป
<laughs>
<laughs> แต่ก็แล้วแต่การใช้งานเนาะ บางคนก็ลองไปปรับกันดูครับผม
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ลอง
แล้วก็วันนี้เรามาพร้อมกับเสียง preset จาก DK Technology อีกแล้วนะครับผม
ใช่แล้วครับแล้วก็เสียงจากเครื่องบินด้วย ดี เค ครับเป็น multi effect ตัวใหม่นะครับที่ราคาเริ่มต้นเหมือนกันเริ่มต้นสามใบเทา
อืม ใช่ครับผม ถือว่าสุดยอดมาก ๆ ซึ่งเราอยากจะบอกว่า อุปกรณ์ที่ในสมัยนี้ถือว่าโชคดีอย่างที่เคยบอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบสตัวนี้ราคาก็ดีมาก
อืมอืม
สเปคดีมาก แล้วก็มาพร้อมกับเอฟเฟกต์ที่แบบสมัยนี้นะ
อืม
คือแบบเสียงดีมากจริงๆนะครับ ก็ยินดีกับน้องๆที่จะเริ่มหัดเบสด้วยแล้วกัน
ใช่ ใช่แล้ว
ยินดีกับคนที่กำลังหาเบสไปฝึกไม่จำเป็นต้องน้องๆหรอก คือจะเริ่มอายุเท่าไหร่มันก็แบบได้คุณภาพดีในยุคนี้นะครับ
ใช่ อืม
สุดยอดมาก ซึ่งแบรนด์ Century ก็ไว้วางใจได้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันเป็นแบรนด์คุณภาพเรื่องของสเปค
อืม
แล้วก็งานผลิตจะสังเกตว่า
ครับ อืม
fret คือเนียนกริปไม่มีบาดมือนั่นเองนะครับผม แล้วจริงๆตัวนี้ถ้าอยากได้ย่านต่ำเข้าไปอีกเราก็ไปลดโทนเอาอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้แบบบูเท่าทรง
อืม
Jazz Bass แต่ถ้าเล่นประมาณสองนิ้วประมาณเนี้ยมันกำลังดีนะอะไรเงี้ย
อืม อ่าใช้คำว่าถ้าใครอยากได้เบสนุ่มๆแล้วกันเสียงนุ่มๆอะไรเงี้ยเสียงที่แบบไม่หนามาก
ใช่เสียงอัดเพลงได้เลย
อืม ใช่
สบายๆ
ตัวนี้คือเหมาะมากโดยรวมก็จะประมาณนี้เนาะพี่สำหรับตัว P Bass ตัวนี้นะครับ
ใช่แล้ว
Gen สอง แต่ก็บางคนอาจจะมันจะมีความแปลกๆนิดนึงเบส Century เพิ่งออกมาซีรีส์แรกเพิ่งออกมาตัวแรกทำไมมีคำว่า Gen สอง ก็คือมันเอามาจากอ่าชื่อของกีตาร์เนาะอ่า
ใช่ Standard Generation สอง เนี่ย จริงๆ Century ก็มีเบสมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับพวก
ใช่ อืม
ซี บี เจ็ดห้า หรือว่า ซีบี อะไรพวกนั้นนะ
อืม
เมื่อหลายๆปีที่แล้วนะครับ ก็แนวคิดเดียวกันกับกีตาร์เลยครับ อยากหาเบสที่มันมีคุณภาพ
อืม
แล้วก็ตอบโจทย์ย่านเสียงในยุคนี้ขึ้นมาจริงๆนะครับ
อืม อืม
ก็ได้เป็นเบส Standard Gen สอง นะครับ ก็เป็น Standard ของ
ครับ
Century นะครับ ในเรื่องของย่านเสียงที่มีคุณภาพนั่นเองนะครับผม
อืม ครับสำหรับใครที่สนใจเนาะเราก็จะมีแบบทั้งแบบเซตแล้วก็แบบเดี่ยวไปให้แล้วกันใครสนใจใครสนใจแบบเซตก็คอมเมนต์ไว้ได้ใครสนใจแค่ตัวเบสเฉยๆอยากเอาไปฝึกเล่นก็คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันนะครับหากว่าต้องการสอบถามในส่วนใดเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวเราจะไปตอบคอมเมนต์ให้สำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะครับมีทุกแพลตฟอร์มนะครับหรือว่า
ใช่ อ่า
Century Bass Gen สองเนาะมีทุกแพลตฟอร์มเลยข่อง
ใช
Music Store นะครับผมหากว่าใครสนใจนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีในส่วนของแอมตัวเล็กที่เป็นเฉพาะเบสมานะครับเป็นของ Sky Sonic เจ้าเดิมนะครับ
ใช่
ที่เคยทำกับกีตาร์เนาะพี่ตี้
ใช่ทีนี้เขามีเกี่ยวกับเบสเข้ามาให้แล้วนะครับ
อืม
จะบอกว่าไอตัวแอมตัวเล็กเนี่ย
อืม
คือรู้ว่ามัน มัน มันดีอยู่แล้วเนี่ย แต่สิ่งสำคัญเลยมันครอบคลุมทุกย่านหรือเปล่า
อืม
ถ้าเป็นแอมตัวเล็ก
ครับ
ส่วนใหญ่มันก็จะไม่ครอบคลุมนะครับ แต่ว่าสำหรับ
ใช่
Sky Sonic
อืม
อี ที สิบ Pro Blade เนี่ย บอกเลยว่าครอบคลุม
อืม
control gain หรือว่า volume อะไรดีเสียงดีมากนะครับ
อืม ใช่ผมกล้ารับประกันเลยเพราะว่าตั้งแต่ซีรีส์แรกๆที่ทำกับกีตาร์ไฟฟ้า
ใช่
ก็คือมันมันสุดยอดมากจากขนาดของมัน
ใช่
มันอลึงตะลึงตกตะลึง
เปิดเพลงอย่างลั่น <laughs> ใช่
<laughs> ลั่นมากเปิดเพลงเปิดด้วยความที่ถ้าเป็นแอมปกติมันจะไม่มีความแบบมีเบสมีเสียงเบสมากมีความเป็นแบบเหมือนลำโพงปกติทั่วไปเบสหนักๆอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่อืม
แต่ตัวนี้คือตัวเล็กและเบสดีด้วย
ใช่
อืม
เหมาะมากกับราคา
เหมาะมากครับเอาเป็นว่า ใครชอบเซตไหนอ่าอยากได้เบสกับแอมหรือว่าเบสกับ multi-effect คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมตอนนี้มีเปิดขายแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนแอมก็มีเร็วๆนี้นะครับ ไว้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปด้วยตัวเบส Century Gen สอง ตัวนี้ครับ
นี่ โอเค วู้